Dr.Loma กับช่าง Tuna
กลางทะเลอันกว้างใหญ่มีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่เออเราจะไม่ขอพูดถึงเกาะนะครับแต่เราจะพูดถึงทะเลรอบๆเกาะก็แล้วกัน ลึกลงไปในทะเล เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดมีอยู่สัตว์สองชนิดที่ไม่ถูกกันเลยนั่นคือ Dr.Loma ผู้ชาญฉลาดและทรนงตน กับช่าง Tuna ผู้มีพรสวรรค์และความอดทน
เจ้านายครับเจ้านาย
อ่ะ มีอะไรก็ว่ามา
เปิดทีวีดูสิครับลูกพี่
มีอะไรน่าสนใจเหรอ ไหนดูหน่อยสิ
นี่คือยานที่เร็วที่สุดในโลกที่เกิดขึ้นจากมันสมองของผมและหวังว่ามันจะเปลี่ยนอนาคตของพวกเรา งั้นเชิญพบกับยานที่เร็วที่สุดในโลกได้เลยครับ สิ่งนี้ผมตั้งชื่อให้ว่า Faster Loma Type X
มันจะมากเกินไปแล้ว ยานที่เร็วที่สุดในโลกเหรอ น่าตลกสิ้นดี อย่างนี้ต้องไปเคลียร์กันซะแล้ว มันแถลงข่าวอยู่ไหน
อยู่หน้าศูนย์วิจัยของพวกมันนะครับ
งั้นเราไปกัน
ที่หน้าศูนย์วิจัยโลมาเทคระหว่างที่ Dr.Loma กำลังแอคท่าถ่ายรูปให้กับบรรดานักข่าวปลาหมึกอยู่นั้น ช่าง Tuna ก็ตะโกนขึ้นมาว่า
ไอ้ขี้โม้ ไอ้ของแบบนี้เหรอ จะเร็วที่สุดในโลก ไอ้โลมาโลเทค
โอ้โหนึกว่าใครที่แท้ก็ไอ้ช่างกระจอกไอ้กระจอกนี่เองจะมาซูฮกให้กับสิ่งประดิษฐ์ของฉันใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วแกทำได้อย่างฉันหรือเปล่าไอ้ช่างกระจอก
ได้สิ แล้วน่าจะได้รู้ ว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าเร็วกว่าน่ะมันเป็นยังไง
ได้งั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเรามาแข่งกันว่าของใครมันจะแน่กว่ากัน
แล้วเจอกัน เฮ้ย พวกเรากลับ เรายังมีงานที่ต้องทำอีกมาก
เลขากุ้งเตรียมสิ่งนั้นให้พร้อมนะงานนี้เราต้องใช้มัน ค่ะท่าน อ่าฮะสวัสดีทุกท่านวันนี้เราจะได้รู้กันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปก่อนอื่นผมจะอธิบายเส้นทางการแข่งขันให้ทุกคนทราบก่อนนะครับเราจะแข่งขันกันหนึ่งรอบรอบเกาะแห่งนี้มีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งคือแนวหินโสโครกบริเวณเกาะถึงเส้นชัยถ้าไม่ระวังแล้วก็ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเลยจริง นั่นนั่นนั่นมาแล้วครับผู้เข้าแข่งขันคนแรก Dr.Loma มาพร้อมกับยานที่จูนเครื่องใหม่มานะครับ ชื่อว่า Faster Loma Type Z โอ้โหสงสัยเขาจะเอาที่หนึ่งให้ได้แล้วครับงานนี้ช่าง Tuna ทำไมถึงยังไม่มาล่ะครับเนี่ย สงสัยมันจะกลัวหนีไปแล้วมั้ง โอ้โห มาแล้วครับหลังจากที่รอกันนานนายช่างใหญ่แห่งท้องทะเลช่าง Tuna เขามาพร้อมกับยานโกโก้ Tuna สปีเดอร์ทั้งสองเข้าประจำที่ได้เลยครับ อือหือตอนนี้ทั้งสองนะครับเข้าที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับแล้วผมจะเป็นคนให้สัญญาณ
ฉันต้องหาทางแซงให้ได้
อาช่าง Tuna ของเราแซงได้แล้วครับ
ฉันขอไปก่อนละ
เฮ้คิดจะแซงฉันเหรอ อ้าวช่าง Tuna หยุดยานทำไมกันล่ะครับหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหา <laughs> ถอดใจแล้วสิช่างกระจอก
คิดว่าฉันจะแพ้เหรอ <laughs> ไปแล้วนะ แค่นี้ต้องชำระ Dr.Loma ฉันขอโทษนายด้วย ที่ฉันอิจฉานายน่ะ
ฮะมันก็ไม่เร็วนักหรอกเพราะศัตรูของข้าก็หนีไม่พ้นจากความเสียหายไปได้เช่นกัน อ้ายไม่น่าเลยที่ทั้งสองต้องมาพบกับความบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายอย่างหนักการคิดร้ายต่อผู้อื่นย่อมประสบกับผลร้ายเช่นเดียวกันคนบางคนยินยอมที่จะประสบชะตากรรมเมื่อรู้ว่าศัตรูของเขาก็จะได้รับผลเช่นเดียวกับตนช่างน่าอนาถแท้ เอาไปละจ้า
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.